สวัสดีค่ะ พบกับเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน ปลูกผักสวนครัวหน้าร้อน อันนี้ก็เป็นกระชายที่ว่าเก็บเกี่ยวแต่ปีที่แล ปีที่แล้วค่ะ ที่ว่าปลูกในกระถางในบ้านก็เอามาจากเมืองไทยค่ะ แล้วก็เอามาเพาะในกระถางปลูกที่ระเบียงหน้าบ้านค่ะ ก็ได้ประมาณสามหรือสี่กระถางนี่ล่ะค่ะ นางก็ขึ้นได้เก็บได้ไว้ให้กินค่ะ เวลากินบ่ทันเราก็ล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็เอาอัดช่องฟรีซไว้ค่ะแล้วก็เก็บไว้กินได้หลายปีค่ะ
เนี่ย
แล้วก็ปีนี้กระชายก็
Kochen nur ein bisschen warm.
ขึ้นมาใหม่อีกค่ะ แล้ว ก็
How to make
สิรอ อั่นเข้า
I make me Thai food.
ฤดูใบไม้ร่วงก็สิได้เก็บเกี่ยวค่ะ
Eat with noodle.
มื้อนี้ก็นึกอยากกินน้ำยาขนม
Candy Essen we
เส้นค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลากระป๋อง
we Thailand we ซอซอส Thailand with noodle tea
ค่ะ เป็นสูตรแบบดัดแปลงเด้อค่ะ
Dann wie Gemüse so.
เฮ็ด อ่า พอให้หายอยากค่ะ
Dann boil.
เป็นการดัดแปลง อั่น อาหารค่ะ เพราะว่าบ่ได้อาศัยอยู่เมืองไทยค่ะ สิได้เฮ็ดให้มันครบสูตร อันนี้อยู่ต่างประเทศเราก็ดัดแปลงอาหารเอาค่ะ ให้รสชาติมันเหมือน อั่น การที่เรา อั่น ได้เฮ็ดอาหารในเมืองไทยเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นกระชาย มีกระชาย มีพริกค่ะ ใส่กับปลากระป๋อง แล้วก็กะปิค่ะ แล้วก็พริกแห้ง ดัดแปลงเอาค่ะ นี่ก็ต้มน้ำค่ะ ลวกเส้นขนมจีนค่ะ จะกินแต่ห่อสีเขียว เพราะว่าเส้นของสีเขียวนั้นเส้นนางสิน้อยน้อยค่ะ ลวกก็สุกเร็วค่ะ ใช้เวลาบ่โดนค่ะ น้ำร้อนแล้วเราก็เอาลงไปลวกเลยค่ะ พอลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นนุ่มเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมเอาไปล้างในน้ำค่ะ เพื่อล้างแป้งออก ผงแป้งขาวขาวค่ะ ล้างทำความสะอาดค่ะ นี่ค่ะ เส้นมันก็สิเหนียวเหนียวค่ะ แล้วก็เส้นเล็ก นี่ก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ เส้นเริ่มนุ่มดีแล้ว พอเส้นเริ่มนุ่มแล้วเราก็สิมาเตรียมตะแกรงค่ะ ตะแกรงล้างเส้น เราก็สิเท อ่า เส้นขนมจีนลงไปในตะแกรงค่ะ ขั้นตอนนี้ระวังเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำมันร้อนแรงค่ะ แล้วก็ล้างน้ำค่ะ อันนี้ก็ระวังแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าร้อนค่ะ เราก็สิล้าง อ่า แป้งขนมจีนออกค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิค้างไว้ เพื่อให้เส้นขนมจีนนั้น อ่า อันน้ำเหือด เหือดน้ำเด้อค่ะ นี่ค่ะ พอทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาตะแคงไปค้างไว้เด้อค่ะ เพื่อให้น้ำเหียดค่ะ หลังจากที่รอห้านาทีน้ำเหียดดีแล้ว เราก็จะมารับประทานกันเลยค่ะ เพราะว่าน้ำยาขนมจีนที่ว่าเราเฮ็ดไว้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้ก็น้ำยาขนมจีนเปล่าๆค่ะ บ่มีไก่บ่มีหยังค่ะ ก็จะกินกับแตงนะคะ มีจะมีแตงกวาแล้วก็ถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกก็เป็นแบบถั่วงอกดองค่ะ ถั่วงอกกระป๋องค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เส้นนั้นแห้งเยียด บ่แม่นแห้งค่ะ เหียดน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็มาลุยกันเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มารับประทานนำกันค่ะ สูตรแบบเร่งรัด สูตรแบบง่ายๆค่ะ ได้กินเร็วค่ะ แล้วก็เป็นแบบสูตรดัดแปลงค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วน้ำยาขนมจีนปลากระป๋องค่ะ สูตรนี้ก็สิใส่กระชายหลายๆค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็สิมีบักแตงแล้วก็บักถั่วงอกอย่างว่าเด้อค่ะ ที่เป็นผัก ผักก็บ่ได้ซื้อมาค่ะ จากช็อปค่ะ บ่ อั่น คิดว่าสิแบบอยากกินอ่าขนมจีนค่ะ หรือขนมเส้น ก็เลยแบบ ก็เลยทำขนมจีนกินค่ะ คิดอยากค่ะ บัดนี้ก็ขอตัวลาก่อนเด้อค่ะ สิไปกินขนมจีนค่ะ เดี๋ยวสิอืดก่อนค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวไปกินขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน คลิปหน้าสิพาไปทำอะไร หรือจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ